จากที่เรียงหัวกวักมรกตไว้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะจัดเรียงแถวให้เป็นระเบียบตั้งแต่แรกเลยนะคะ เรียงไว้ประมาณนี้นะคะ เผื่อเขาเติบโตขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขาก็บางหัวก็ขึ้นมาแล้ว บางหัวก็ยังไม่ขึ้นมานะคะ ก็รอต่อไปนะคะ อย่างตัวขึ้นมานี่ก็สมบูรณ์เลยนะคะ แยกมาไว้แบบนี้ ดินปลูกสูตรนี้นะคะ ก็อันเดียวกันกับตัวนี้ ซึ่งเราหมักไว้นะคะ ปรากฏว่าเขาชุ่มแล้วก็นุ่มมากนะคะ ไม่ต้องคอยรดน้ำบ่อยๆ นี่เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ สังเกตต้นลำต้นเขาจะแข็งแรงนะคะ ใบเขาก็จะมีความ หนาอวบขึ้นมานะคะ แล้วก็เงาๆหน่อย นี่ลักษณะของต้นที่แข็งแรง ตอนแรกเขาไม่ด่างนะคะ เขามาด่างในหน่อที่สอง นี่คือกวักมรกตด่างที่เราชำจากใบด่าง เขาจะอาจจะไม่ได้ให้หน่อด่างในหน่อแรกนะคะ แต่ว่าเราก็รอเขาต่อไป ส่วนกระถางนี้เราชำใบรวมกันไว้แบบนี้เลยค่ะ เอ่อ ก่อนที่เราจะย้ายมาปลูกในกระถางนี้นะคะ เราจะชำเขาไว้ในกล่องใสแบบนี้ก่อน รอรากแล้วก็หัวเข้ามาแบบนี้นะคะ หลังจากที่รากหัวเข้ามาแบบนี้แล้ว เราถึงจะย้ายเขาไปปลูกนะคะ ใน กระถางใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็เรียงใบไว้เหมือนเดิมนะคะ เรียงระยะห่างของใบก็แล้วแต่ว่าเราจะให้เขาห่างกันประมาณไหน อันนี้เราก็เรียงค่อนข้างชิดนะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่น้อย ตัวนี้เป็นใบเผือกที่แปลกมากนะคะ เขาออกมาเป็นใบเผือกขาวๆแบบนี้เลยค่ะ ปลูกเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเขาก็กลายเป็นเขียว แล้วก็ให้ลวดลายใบที่สวย หลังใบเขาจะประมาณนี้ค่ะ แต่มันจะมีใบ เผือกอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เรามีที่บ้านเราเป็นใบเผือกแบบนี้แหละ แล้วเขาก็กลายเป็นเขียว แต่ว่าก้านข้างหลังใบเขาเป็นลายชมพูสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นี่อย่างกระถางนี้เราก็จะได้หน่อด่างมาค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ ที่เรายังไม่ได้ย้ายเขาไปปลูกแยกในกระถางแบบนี้นะคะ สำหรับที่หลายๆคนที่อาจจะได้หน่อด่างมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะคัดแยกเขาออกมาปลูกไว้ในกระถางเล็กๆแบบนี้ได้นะคะ เพื่อบำรุงเขาแล้วก็ขยายพันธุ์ความสวยของเขาต่อไปนะคะ นี่คือการชำไว้ในกล่องนะคะ ก็จะมีความสะดวก เรามีเวลาเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอาน้องเขาออกมาย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินปลูกอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเรายังไม่มีเวลาก็อาจจะชำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ข้อเสียของการชำเขาไว้นานๆเขาอาจจะมีหัวเน่ารากเน่าหรือต้นไหนที่ไม่แข็งแรงก็อาจจะเน่าตายไปได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะคะ แล้วก็แบบเวลาน้อยมากๆก็อาจจะใช้วิธีนี้ได้นะคะ แต่ก็เอาให้เหมาะสมนะคะ ระยะเวลาในการชำเขาไว้นานเกินไปก็ไม่ดี อันนี้ก็คือชำไว้จนแบบลืมไปเลยนะคะ แต่ดีที่น้องเขาก็ยังดีอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าบางใบเขาจะเน่าไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังคง หัวไว้ให้เรานะคะ ได้ชื่นชมแล้วก็ปลูกขยายพันธุ์ เพื่อการเติบโตต่อไปได้นะคะ อ่า นี่คือหัวของเขานะคะ นี่ อย่างต้นนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถึงใบแม่จะหลุดไปแล้ว แต่เขาก็ยังให้หน่อเล็กจิ๋วมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หน่อเล็กจิ๋วแบบนี้นะคะ เราอาจจะย้ายมาปลูกรวมกันไว้ในกระถางนี้ รวมกันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ใส่กระถางสองนิ้วแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่เยอะก็อาจจะต้อง เอ่อ ย้ายกระถางขยายไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อเขาจะได้แบบเจริญเติบโตเต็มที่ อย่างบางที เอ่อ อาจจะมีเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเสี่ยงแบบตายยกกระถางนะคะ ก็แยกกันไปแบบนี้ นี่ค่ะ หัวของเขาเราก็มาเรียงไว้แบบนี้นะคะ คัดเรียงไว้ ส่วนต้นที่ใหญ่แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเขางอกเป็นต้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปย้ายในกระถางไซส์นี้เลย หรือว่าจะใส่รวมเป็นกระถางรวมแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยทุกวิธีนะคะ ไม่มีผิดถูก ส่วนตัวที่บ้านแล้วนะคะ ก็จะเลือกใบด่างแบบนี้มาก่อนนะคะ ส่วนใบเขียวก็จะปลูกรวมกันไว้ก่อนนะคะ ส่วนใบด่างก็จะ อันนี้เราเจอใบด่างแล้ว เราก็จะแยกเขามาปลูกไว้แบบนี้นะคะ ใบด่างที่เขาให้ต้นด่างมาค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ขนาดเขาเติบโตในกล่องไม่มีปุ๋ยบำรุงนะคะ เขาก็ยังให้หน่อที่ สวยงามนะคะ แข็งแรงกับเรามา พอเราย้ายเขามาใส่กระถางนะคะ เราก็อาจจะฉีดพ่นบำรุงใบนะคะ ด้วยฮอร์โมน หรือว่า สารบำรุงใบต่างๆนะคะ ที่แต่ละสูตรแต่ละบ้านที่ใช้อยู่ ก็ได้นะคะ แล้วก็บำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพื่อการเติบโตที่ดีของกวักมรกตของเรา เนี่ยค่ะ จากสองใบนี้นะคะ เขาก็จะกลายเป็น สี่ใบ หรือไม่ก็ หกใบแบบนี้เลยก็ได้นะคะ กวักมรกตอยู่ที่การบำรุงจริงๆค่ะ จากที่ปลูกมาถ้าเรามีเวลาบำรุงเขานะคะ เขาก็จะให้ต้น ใหม่หน่อใหม่ที่เจริญเติบโตได้เร็วนะคะ แล้วก็สวยแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ค่อยมีเวลาบำรุงนะคะ น้องเขาก็จะโตช้านะคะ ค่อยๆเติบโตไต่ระดับไปเรื่อยๆแบบนี้ บางทีหน่อที่สองออกมาเขาก็ยังไม่ได้ให้ใบ สี่ห้าใบนะคะ เขาก็ยังเป็นสองใบอยู่ อันนี้เราก็เพิ่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ให้เขานะคะ แต่เรารู้สึกว่าต้นเขาแข็งแรงขึ้นนะคะ ใบเขาหนา แล้วก็ มีความเงาวาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ กว่า กว่าตอนที่เราปลูกด้วยขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือเราชำเขาไว้ในขวดแก้วนะคะ แก้วพลาสติกเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นแก้วน้ำที่เราซื้อน้ำแล้วเรารู้สึกเสียดายนะคะ ทิ้งไปก็เป็นขยะ เราก็เลยเอามาชำต้นไม้ กวักมรกตใน ขวดแก้ว อ่า ในแก้วพลาสติกอันนี้นะคะ เป็นกวักมรกตด่างที่เข้ามาจากต้นแบบนี้ค่ะ แล้วเผอิญว่าเขาเน่า โคนเขาเน่านะคะ เราก็ตัดส่วนที่เน่าทิ้งนะคะ สังเกตใบเขาจะยังมีร่องรอยของความเสียหายจากการเน่าอยู่นะคะ ใบอันนี้เขาจะเหี่ยวๆหน่อยนึงนะคะ หลังจากที่เราตัดส่วนที่เน่าเสียออกไปแล้วนะคะ เราก็เอามาปักชำไว้ในวัสดุปลูกที่เป็นขุยมะพร้าวล้วนอย่างเดียวนะคะ ขุยมะพร้าวนี้เราทำเองนะคะ เพราะว่าเราจะล้างสารล้างอะไรออก แล้วก็ชำเขาไว้แบบนี้ค่ะ ชำแบบอบก็ได้หรือไม่อบก็ได้นะคะ แต่แนะนำวิธีอบในถุงจะดีกว่านะคะ ถุงซิปล็อกก็ได้หรือถุงพลาสติกธรรมดาก็ได้ แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นนะคะ รอจนกว่ารากเข้ามา เราถึงค่อยเอาน้องเขาออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็คอยรดน้ำนี่ค่ะ รากเขาจะมา เดินดีแข็งแรงแล้ว เราค่อยย้ายมาอยู่ในกระถางนี้นะคะ แต่อันนี้ยังไม่มีเวลา เราหากระถางสวยๆมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ บางต้นเขาก็ให้หน่อมาแล้วก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ การปลูกกวักมรกตเป็นอะไรที่แบบเราคาดเดาความด่างเขาได้ยาก พอเราคาดเดาความด่างเขาได้ยากแล้วอะค่ะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการพยายามที่จะขยายให้ได้จำนวนเยอะๆนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ใบด่าง สวยๆแบบนี้ออกมาเยอะขึ้นนะคะ ถ้าใครมีความขยันในการที่จะตัดขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอใบด่างสวยขึ้นเรื่อยๆได้เช่นกันนะคะ ก็จะได้มีฟอร์มที่สวยงามนะคะ หลังจากที่เราได้ฟอร์มที่สวยแล้ว ได้ใบด่างที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็ย้ายเขาออกมาปลูกแล้วก็บำรุงแยกกระถางต่างหากอย่างนี้ไว้ก็ได้เช่นกันนะคะ การปลูกกวักมรกตเนี่ยเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ เป็นความเพลิดเพลินแล้วก็ใช้เวลาว่างนะคะ จากงานมาทำนะคะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก เวลาอะไรมากนะคะ หนึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง เราก็สามารถที่จะมาดูต้นไม้ของเราดูพัฒนาการ การเจริญเติบโตของเขาได้นะคะ และที่สำคัญก็คือ ถ้าเรามีจำนวนมากๆแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันในกลุ่ม หรือว่า ทำเป็น จัดเป็นตะกร้า จัดเป็นกระถาง แต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ ของขวัญวันเกิด หรือเป็นของฝากให้ญาติผู้ใหญ่ที่เรารักและก็เคารพได้นะคะ เพราะว่ากวักมรกตเนี่ยเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็ตามความเชื่อนี่คือเป็น สำหรับบ้านไหนที่ปลูกไว้นะคะ จะกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์นะคะ นำโชคดีมาให้แก่ตัวผู้ปลูกนะคะ นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ก็เป็นความเชื่อนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วที่ปลูกเนี่ย เพราะว่าความชอบ ชอบความที่สวยของเขานะคะ แล้วก็ชอบความที่แบบว่าไซส์เขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ และเขาเจริญเติบโตช้า หรือไม่ก็ถ้าเราวางเขาไว้ในกระถาง หรือว่าปลูกเขาไว้ในกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ น้องเขาก็จะ โตช้าเขาก็จะคง ใบของเขาอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์ของเขา คือเราควบคุมการเจริญเติบโตของเขาได้บ้างนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาเล็กเราก็แค่จำกัดกระถางเขาไว้นะคะ เขาก็จะมี คงสภาพเขาอยู่อย่างนี้ได้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนดินหรืออะไรใหม่ เขาก็จะพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็นำเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการปลูกเลี้ยงกวักมรกตมาฝากกันนะคะ แล้วก็รวมทั้งการ ย้ายนะคะ การแยกคัดย้าย ไปปลูกในกระถางใหม่นะคะ ก็ทำได้หลายวิธีนะคะ อย่างเขาเป็นต้นอย่างนี้แล้ว ก็ใส่กระถางนี้ได้เลย หรือปลูกรวมกันไว้แบบนี้ รอให้เขาโต แบบนี้แล้วค่อยย้ายก็ได้ หรือว่าให้เขาโตในกระถางนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุง แล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะย้ายนะคะ แต่ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่นะคะ เราก็จับน้องเข้ามาเปลี่ยน ใส่ตะกร้าที่เราไม่ใช้แล้วก็ได้นะคะ เราไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อหาอะไรมามากมายนะคะ แล้วก็ปลูกรวมเข้าไว้แบบนี้นะคะ อย่างต้นนี้ก็ได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มาลุ้นดูว่าอ่ะจะมีใบด่างขึ้นมาไหมนะคะ หรือว่าจะมีใบเขียวหรือใบเผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความลุ้นดีนะคะ และนอกจากนั้นเราก็ยังได้แบ่งปันเพื่อนๆ แบ่งปันกับญาติผู้ใหญ่นะคะ ช่วยสร้างสังคมแห่งการปลูกต้นไม้ได้อีกนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะคะ มาฝากกัน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ อยากดูการเจริญเติบโตแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็คือใบด่าง ทิ้งท้ายให้ดูนะคะ เป็นใบเผือกค่ะ ซึ่งเขาเริ่มมีจุดเขียวๆขึ้นมาในใบเขาแล้วนะคะ ก็เป็นการบ่งบอกว่าน้องก็มีสิทธิ์ที่จะไม่แห้งเหี่ยวไปเหมือนใบ ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเขาเริ่มมีใบเขียวแซมขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เป็นความสวยงามอีกแบบนึงนะคะ ของการปลูกเลี้ยงกวักมรกตนะคะ สำหรับวันนี้ก็ มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ